ลงไปไถขี้ตมไป
สวัสดีครับพบกันกับช่องต้นไทย ชาแนลนะครับ มื้อนี้ก็เป็นงาน
ท่านหน่อย
ไถนาเนาะครับเนาะไถนากับปั้นนาเนาะมื้อนี้ เอามารับจ้างเนาะครับมารับจ้างไถนา รุ่นเล็กรุ่นน้อยมานำกันเบิดครับบ่ได้เกียงนะครับ มาตั้งแต่แมสซี่5710คันนี้102แรง ตามมาด้วย MU 49คันนี้เป็นตระกูล MU นะครับ49แรงมาเนาะ ต่อมาเป็นคูโบต้าอีกครับ L5018 ครับ คันนี้50แรงเนาะครับเนาะ คันนี้ใส่หางปันเนาะ มาอีกคันหนึ่งคันนี้เป็นคูโบต้า L4018 ครับคันนี้40แรง ก็เป็นงานทีมนะครับงานทีม บเกียงรถน้อยรถใหญ่นะครับ เข้าทีมกันได้เบิดครับ นี่ให้เบิ้งเนาะครับ เดี๋ยวเขาจะเริ่มหนางานมองนี้นะครับ ที่แปลงนี้ครับ ไถเราปั้นเนาะครับเนาะ ซอยกันสี่ขั้นเนาะครับมื้อนี้มานำกันสี่ขั้น สี่คันสี่รุ่นนะครับสี่รุ่น เป็นสี่รุ่นตั้งแต่49 50 40นะครับ กับ แมสซี่นะครับขั้นใหญ่สุด บ่เกี่ยงกันครับไถน้ำกัน เข่าซ้ำกันครับว่าเอาเปรียบกันครับ ขั้นใหญ่ก็บ่ได้เอาลงลึกนะครับเนาะ ขั้นใหญ่ก็เอา ตื้นซ้ำกันครับซ้ำกับ40ครับ แล่นตามห้อยกันได้ครับ เตรียมหน้างานเนาะ รอเครื่องดื่มอยู่ครับเดี๋ยวเครื่องดื่มมา รอสิได้หมุนเนาะ เพิ่มพลังก่อน นี่กับทีมงานนะครับ L50 นี่ คือมาปั่นนะครับมาปั่นคันนี้มาปั่นตีดินให้แตกไว้นะครับ หญ้าพอได้ตายนะครับไถแล้วก็ปั้นพร้อม ส่วน40ก็ติดหางมาไถนะครับ MU49 ก็มาไถครับ แล้วแมสซี่5712ไอ้10นี่ก็มาไถนะครับ ไถพร้อมปั้นหัวกันแท่หน้าน้ำเนาะครับเนาะ รายละ250ครับงานนี้ ไถปั้นครับ ปั้นก็250เนาะไถ250ครับรถน้อยรถใหญ่ราคาซ้ำกันครับ น้ำมันกินบ่ลื่นกันครับคันนี้ก็ กินน้ำมัน บ่หลายครับกินทางงานไถนะครับยังมากก็30ลิตรครับ
โหล ลองโทรศัพท์ซื่อ
นี่30ลิตร
โทรศัพท์ข่อยมันเป็นจังไดมันล้วนแหม เมียก็โทรมา10เที่ยแล้ว
กินบ่พอกันครับ กินบ่หลายเกินนะครับกินบ่หลายเกินเนาะ
มันอยู่นี่ กำลังให้น่ะไทยเฮ็ดให้อยู่
นี่นะครับ
บ่ต้องมาฮอด ทางไหน เออ
นี่นะครับ เป็นแมสซี่นะ
ปั่นกันเที่ยหน้าข่อยว่ามือนึงมันคือ
แมสซี่
ไปเนี่ยโอ้โหกระโดด
คันนี้102แรงนะครับ102แรง
หน้าไปมันอันของกวง
ครับ เป็นรุ่นใหญ่เนาะครับ รุ่นใหญ่ ครับ
ครับครับครับอันนี้ละลองโทรศัพท์ซื้อ
คันนี้ราคาอยู่1.7 ล้านเนาะครับซื้อมาบ่มีหาง มีแต่ผานดันเนาะครับคันนี้ราคา1.7 ล้านครับ เบิ่งคันที่สองครับ คันที่สองนี่ซื้อมาในราคา700,000นะครับคันนี้700,000 700,000นะครับ700,000นี่ บ่รวมผานนะครับบ่รวมผานเนาะ คันนี้ครับ L50 คันนี้ซื้อมาเป็น มือสองมือสองอันนั้นมือสอง มือสองนี่ซื้อมา ราคาน่าจะอยู่ประมาณ490,000นะครับคันนี้ 490,000ครับ ส่วนคันนี้ L40 นี่ ชั่วโมงบินถึงมากเลยนะครับคันนี้ซื้อเป็นมือสองมา ในราคา390,000บ่ครับคันนี้บ่แน่ใจนะหรือ400,000ต้นๆนี่แหละครับคันนี้เนาะ L4018 นะครับ สภาพใหม่ครับการใช้งานอยู่600ชั่วโมง นะครับ นี่ฮะกับทีมงานนะครับ ภาพสวยๆนะครับก่อนลงเหตุงาน ครับมานำกัน โอ้ภาพงามครับงามงามงาม เป็นงาน ทีมนะครับ4คัน มาเบิ่งคันไหนสิแห้งกว่าหมู่เนาะ ผมว่า L40 นี่แหล้วแห้งกว่าหมู่ครับ ในการไถนาเนาะ ทั้งคล่องทั้งเร็วครับ คันใหญ่ก็สิอืดสักหน่อยเนาะครับเนาะ นี่ก็หู้กันคร่าวๆเนาะ มื้อนี้หน้างานหนองกรุงศรีนะครับเนาะ เตรียมเฮ็ดนานะครับทีมงานเฮา กลับมาเบิ่งเตรียมลุยงาน งานใหญ่ครับ แปลงนี้น่าจะตกเกือบ30ไร่นะครับ30ไร่ก็มีปั่นคู่กันแท่หน้ามีไถมีปั่นพร้อมนะครับเนาะ มาเป็นทีมนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครับ ช่องต้นไทย ชาแนล น้ำนะครับเด้อ สวัสดีครับ